สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Normal Channel เช่นเคยนะครับ ไม่ใช่วันนี้สิ <laughs> เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันเข้ามาหลายวันแล้ว แล้วเราเนี่ยเพิ่งมาทำคลิปรีวิวอีเวนต์เนอะเดี๋ยวจะเป็นตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนอะ <laughs> อ่ะไปดูกันเลย อ่า อีเวนต์ที่เข้ามาเนี่ยก็คือเป็นอีเวนต์ของ ราเนอะเทพแห่งจันทราเป็นยังไงล่ะ มีราเทพแห่งสุริยะแล้วก็ต้องมีราเทพแห่งจันทราอีกเนาะ เรามาดูความสามารถเลยดีกว่า ฉันบอกเลย โอ้ย เราบอกว่าเลยว่า ความสามารถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเด็ดเนาะ ก็สมควรเหมาะกับการรีเมคครั้งนี้มากเนาะ กับที่ผ่านๆมาที่แบบว่าที่รีเมคมา skill ก็ไม่ได้ใช้อะไรไปกว่าเดิมเลยเนาะ เรามาดูความสามารถกันดีกว่าเนาะ เมื่อก่อสร้างอาคารในจุดสตาร์ทเนี่ย จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางคูณสองเนาะ และว่า และก็คือไม่สามารถย้ายค่าผ่านทางที่ถูกคูณได้นะก็คือล็อกเมืองไว้นั่นเอง แล้วก็อีกความสามารถเนี่ยคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ที่ล็อกนะ จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ เอ่อ จี้อะไรนะ จี้ยกเว้นค่าผ่านทางทุกชนิดเนี่ยจะไม่แสดงผลนั่นเองเนาะ แค่ก็คล้ายๆกับหมีราชาราชาโจรสลัดเนาะ โอ้ยลิ้นพันกัน <laughs> สอง ก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงนะหรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่องหน้าหลังเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่แลนด์มาร์คของฉันนะ โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่เนาะ ก็เป็นแกนแม่เหล็กดูโอกับปืนฟองสบู่นั่นเองเนาะ ส่วน buff เนี่ยก็จะเป็นเมื่อก่อสร้างสามอาคารนะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังจุดสตาร์ทนะ แล้วก็รับเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติบโตลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังสอง turn นั่นก็คือ buff จี้ Race Monster นั่นเองเนาะ ถ้าเราปิดเว้นเนี่ย ก่อนปรับปรุงเซิร์ฟนะ เราก็จะรับฟรี สองร้อย เพชรเนาะ อ่า รู้กันแล้วใช่ไหมว่าอัปเดตใหญ่เนี่ยมากันวันไหนเนาะ วิธีการตามหาราเทพจันทราเนี่ย ก็ให้เราไปหานี่นะ A สามใบ A เอ้ย ลิ้นพันกัน มงกุฎของราสามใบ ปีกของราสามใบ ชุดเกราะของราสามใบ แล้วให้เราไปแลก S เนี่ยหนึ่งใบนะ ถ้าอยากได้ราจันทราเนี่ยก็สองใบ ก็รวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือหาอย่างละหกใบนั่นเองเนาะสำหรับราเทพจันทรา แต่เราว่านะ มันมันน่าจะไม่ง่ายหรอก ฉันว่าชุดเกราะเนี่ยน่าจะออกง่ายเนาะ แค่คิดมันบ้างนะ อีเวนต์นี้เนี่ยก็สามารถรวมได้นะก็คือ เราจะได้รับมาริอองโตเนต ดังเอสเทล มอร์กาน่า โกเจนี่แฟง ดาร์คไซคี เราไม่มั่นใจว่าข้างหลังเนี่ยมีใครยังจะอยากได้อยู่ไหม แต่ข้างหน้าเนี่ยยังน่าจะโหดอยู่นะ ยังพอเล่นได้อยู่ อันนี้ความคิดส่วนตัวของเรา ก็จะมีตำรวจเลวาเทียน ตำรวจลาวยองรถมาเป็นแพ็คคู่ตำรวจ แล้วก็ แอมเบอร์เนอะแล้วก็ซุปตาเรน่า แล้วก็ยันไบเอสนั่นเองเนอะเราสามารถมารวมหาในนี้ได้นั่นเอง อีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ยที่มันยังมาไม่ถึงนะ ย้ำนะว่ามันยังมาไม่ถึงนะ คือตอนแรกเนี่ยเราก็เกือบจะสุ่มนั่นแหละ แต่พอไปสุ่มที่หน้าล็อบบี้ตรงนู้นใช่ไหม เขาก็เขียนว่า วันที่ ยี่สิบเก้า จี้เลยหลังจะมา เกือบไปแล้วไหมล่ะ อืม ก็จี้ที่มาเลยหลังเนี่ยก็จะมีหมีราชาโจรโจรสลัดเนาะโดนสร้างก๊อปปี้ เจ็ตแพดเคาน์เตอร์รวมชกแม่นยำ รถตำรวจ รถตำรวจตรวจจับ ชื่อนี้วกวนไปมา แล้วก็คู่มือไกด์สมุด นะ ก็ให้เราไปหานี่เลย มันเรียกว่าอะไรนะ ยาน้ำสีรุ้ง S บวกเอ้ย ยาน้ำสีรุ้ง S เนอะ แล้วก็เราไปหานี่อะไรเนี่ย ยาน้ำ เอส พี เนอะ ธรรมดา ถ้าสองจี้ข้างบนเนี่ยก็คือให้เราไปหายาน้ำสีรุ้ง S นะ อย่างละสามอันเนอะ ส่วนยา เอช พี ธรรมดาเนี่ยห้าอันเนอะ สองจี้ข้างบน ส่วนสองจี้กลางเนี่ยก็ให้เราไปหา นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาน้ำสีทองสี่อัน แล้วก็ยาน้ำ เอช พี สามอันเนอะ ก็จะได้สองจี้ตรงกลางนั่นเอง ส่วนถ้าใครอยากได้ข้างล่างเนี่ยก็ให้เราไปหายาน้ำสีฟ้านะ แล้ว ก็หนึ่งอันแล้วก็ห้าอันเนอะตามลำดับ แล้วก็จะได้สองจี้นี้ ส่วนแพ็คไอเทมจำกัดเนี่ยก็มีแพ็คยี่สิบเก้าบาทนะก็คือถ้าเราเอามาเป็นเพชรเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดสี่ร้อยเพชร ส่วนแพ็คไอเทมจำกัดเนี่ยแปดสิบเก้าบาทนะ ถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็จะได้วัตถุดิบไม่แน่ใจว่า จะได้เกลือหรือว่าอะไรเนาะ แต่เราเนี่ยไม่ซื้อแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ทำอีเวนต์นี้เพราะว่าเรารู้ว่า patch ใหม่เนี่ยมันกำลังจะมาแล้วก็แล้วเราก็จะรอตัวใหม่เนาะ เรารอตัวใหม่ยาวๆเลยอีเวนต์จี้หลังก็น่าจะไม่ทำเนาะส่วนแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตเนี่ยเราว่ามันมีโอกาสได้ตัวที่อยู่หน้าปกนะ คือมันอย่างละสี่อะเนาะแปดท็อปตัวละครสุดฮิตเนี่ย มีฮิตเกสี่ตัวแล้วก็ฮิตจริงสี่ตัวเนาะถ้าใครอยากลองเสี่ยงดูเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะก็ขอให้โชคดี อ่าในนี่ก็มีกิจกรรมต้อนรับแผนที่ใหม่เนอะชื่อว่าแผนที่ราชามาเบิลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเนอะถ้าผิดยังไงก็ขอโทษด้วยละกันเนอะ ก็วิธีการทำหาของจี้เอ้ยไม่ใช่สีการ์ดนี้เนี่ยก็ให้เราไปล็อกอินตามระยะเวลากิจกรรมนะก็คือตั้งแต่วันที่อีเวนต์ลาเทพดวงจันทร์เนี่ยเข้ามาจนถึงอัพ patch ใหม่นั่นเองเนาะก็ทันแน่นอนถ้าไม่ทันก็คือเขาไม่ได้ล็อกอินเนาะ ก็ ล็อกอินด้วยเล่นด้วยก็ วันละสองใบใช่ไหมมันก็จะได้มาวันละสองใบ ก็รวมทั้งหมดก็แปดใบเนาะเราแลกมาแล้วแต่ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่ามันแลกแล้วหายแต่ไม่ใช่เว้ยมันแลกแล้วไม่หายซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะ นี่ไงเราเก็บมาครบแล้วเนาะ งั้นเราก็มาแลกกันเลยดีกว่าเนาะ อือหืออือหือ แลกมาเลยแลกมาเลยมันไม่ต้องกลัว <laughs> มันไม่หาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดจี้กันว่า อ่ะอย่าเพิ่งเรามาดูข้างในก่อน จี้ที่เขาเอามาให้เราหาเนี่ยก็ มีแปรงเวทมนต์นะรองเท้าป้องกัน สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนเครื่องเกมนำยุคปืนหมัดนำโชคหุ่นยนต์หมัดแมวเหมียวนี่มีด้วยเหรอเนี่ย ตำราจอมโจรรองเท้าเอสเทลเนาะ ที่อยากได้ก็ตามนั้นเลย สามชิ้นบน สี่ชิ้นบนก็ได้อะ ที่ยังไม่มีแต่ว่าเกมเศรษฐีเนาะก็ไม่น่าจะได้นะ อ่ะเรามาลองดูกัน เฮ้ยหุ่นยนต์หมัดแมวเหมียว <laughs> จะบอกว่ามันไม่แตกต่างอะไรกับ หมัดแมวเหมียวธรรมดาเลยเว้ยมันเปอร์เซ็นต์เท่ากันเปี้ย อีเวนต์เนี่ยขอไม่ทำนะสาเหตุเพราะ patch ใหม่กำลังจะมาด้วยและอย่างที่สองเลยก็คือ เออ <laughs> ดูเพชรข้างล่างสิมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเออเราต้องไปลงอีกเพชรช่วงนี้ก็แพ้บ้างชนะบ้างไปตามระเบียบเพราะว่าอีเวนท์ที่แล้วนู้นเนี่ยเขาเอาตัวละครมี buff มาเลยหลังเนาะ เราก็เจอไปตามระเบียบก็ เออ <laughs> เจอไอรีนเกือบทุกรอบก็คือแพ้เกือบทุกรอบมีชนะมาอยู่ตาเดียวมั้งเจอ นาเดียแต่จบวิกเข้ามาได้ <laughs> โคตรฟุก ส่วนอีเวนจี้เนี่ยเดี๋ยวขอคิดอีกทีดูก่อนนะว่าถ้าเราเปิดกล่องดองแล้วเราได้จี้ที่มันยากๆเนี่ยเราก็อาจจะทำแต่ว่าถ้าเปิดแล้วไม่ได้อะไรเลยเราก็ไม่ทำเนอะเราอัพ patch ใหม่ทีเดียวเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเราเป็นน้องใหม่เนาะเพราะว่าเราเพิ่งหัดทำช่องนั่นเองเนาะ ก็จุดประสงค์ของเราเลยก็คือไม่ได้ไม่ต้องการอะไรหรอกขอขอให้คนดูมีความสุขก็พอเนาะ ก็คลิปหน้าเนี่ยก็เป็นคลิปการทำ patch ใหม่เนาะถ้าเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราก็มารอดู patch ใหม่พร้อมกันนะว่าตัวละครจะเป็นตัวอะไรเนอะพี่ฮยอนลังหรือเปล่าหรือว่าจะเอาตัวอื่นหักหลังเราเข้ากันแน่เนอะเรามาดูกันก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆ